ห้อง 1409 อย่าก้มลงดูใต้เตียง เรื่องเล่าจากโรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพ บนถนนใจกลางกรุงเทพ มีโรงแรมระดับ 5 ดาวชื่อดัง ตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกลจากแหล่งช้อปปิ้งและย่านธุรกิจ ผู้คนจากทั่วโลกเข้ามาพักที่นี่ ทั้งนักธุรกิจ ดารา นักท่องเที่ยว รวมถึงนักศึกษาแพทย์ฝึกงาน ชื่อว่าเมย์ เธอได้มาพักฟรี2 คืน เพราะเพื่อนของพ่อทำงานอยู่ในโรงแรม และมอบสิทธิพิเศษให้ เธอดีใจมาก เพราะนานๆทีจะได้สัมผัสชีวิตหรูหราแบบนี้ เธอได้ห้องชั้น 14 ห้อง 1409 วิวสวย เตียงนุ่ม อ่างจากุซซี่ครบทุกอย่าง แต่คืนแรกนั้นเอง เธอก็เริ่มรู้สึกบางอย่าง เวลา 02:17 น.เมย์สะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้เบาๆจากใต้เตียง เธอนิ่ง พยายามไม่สนใจ คิดว่าเป็นเสียงจากห้องข้างๆ แต่เสียงนั้นใกล้มาก และเหมือนอยู่ใต้เตียงของเธอเอง เธอคว้ามือถือมาเปิดไฟฉาย แล้วค่อยๆก้มลงไปดูใต้เตียง แต่สิ่งที่เห็นคือแค่ความว่างเปล่า เงียบ นิ่ง แต่รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง มองตอบกลับมา เช้าวันถัดมา เมย์แจ้งแผนกต้อนรับ ว่าเธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ขอเปลี่ยนห้อง พนักงานชายคนหนึ่งหน้าซีดทันทีที่ได้ยินเลขห้อง แล้วรีบพาเธอไปอีกเคาน์เตอร์หนึ่งเพื่อพูดคุยแบบเงียบๆ เขาถามเสียงเบา คุณได้ยินเสียงใต้เตียงหรือเปล่าครับ เมย์ชะงัก คุณรู้ได้ยินไง พนักงานไม่ตอบ เพียงแต่พูดว่า เมื่อ2 เดือนก่อน มีหญิงสาวถูกฆาตกรรมในห้องนี้ ศพเธอถูกยัดไว้ใต้เตียงอยู่นานถึง3 วัน ลูกค้าคนแรกที่มาพักหลังเหตุการณ์นั้น ก็แจ้งว่ารู้สึกเหมือนมีคนร้องไห้ใต้เตียง เหมือนกันกับคุณ วันสุดท้ายของการพัก แม้เปลี่ยนห้องแล้ว เมย์ก็ยังไม่สบายใจ แต่ก่อนเช็คเอาท์ เธอตัดสินใจกลับขึ้นไปที่ห้อง 1409 เพื่อพิสูจน์ว่าทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เมื่อไปถึง เธอก็เปิดประตู ห้องยังว่างอยู่ เธอเดินเข้าไปช้าๆ ไฟห้องติดอัตโนมัติ และสิ่งแรกที่เธอทำคือก้มลงดูใต้เตียงอีกครั้ง ยังคงว่างเปล่า แต่ก่อนที่เธอจะลุกขึ้น เธอเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งในกระจก ผมยาว หน้าซีด และยิ้ม พร้อมกระซิบว่า ขอบคุณนะ ที่มาดูฉันอีกครั้ง